ก็คืออยากอยากโชว์ให้เห็นมาก
อยากโชว์มากใครคือราชาลุกได้ตัวจริง
โอ้โห ก็เลย Stand up Vanguard เอ่อ Ambrosius
รูท
<laughs> มาเป่าให้ฉุบไปดีกว่า
ไม่ครับเราจะเอาลูกเต๋ากัน
โอ้โห ผมสีเหลืองผมสีเหลืองเหมือนเดิม
อยากได้สีอะไรไม่ผมจะเขย่านี่
ผมผมสีเหลือง แล้วกูไม่ห้ามมึงด้วย
สีเหลืองสิบสีแดงสิบหก
โอเค คุณเริ่มก่อนเลย
ขวายได้เล่นหนัง เราเดินจั่ว เทคนี่เปิดห้าหาเคออสเบเกอร์ขึ้นมือ
โอ้โห คาริซอส
อ๋อ
ผ่านไหมครับ
ทิ้งอะไรดี ทิ้งนี่ไม่ผ่านทีฮะฉันไม่ผ่านง่ายๆหรอก
แม่มดโคกันดู
แม่มดหัวดอ
อยู่ๆก็พูดขึ้นมา คืออะไรวะ โคตรเด็กเหี้ยเลย What the fuck อุ้ย ส่วนนี้มาอีกรอบนึงเทคนิคอะไรกัน
แต่ว่าเล่นเดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่ง
โอ้โหไม่ได้ละ อันนี้
อ๋อ
อันนี้คือโกงผ่านไหมครับน้อง
ผ่านครับ
แล้วก็โคตรนานเลยเหี้ยไป
หนังพ่อมึงอะ
เปิดห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าไม่เจอครับ เหมือนจะเปิดเกินเลยนะเมื่อกี้อะ
เอ้ยเทคมันเปิดแค่ห้าครับพี่เปิดเจ็ดทำไม
สิบสามแวนครับน้อง
เข้ามาฮะ
ผ่านเลย
ไหล
อุ้ย
ทวินไดไม่มันจะไม่ทวินไดฮะมันจะนี่ฮะเลส
เชียร์คาเลตจำไรว่ะ โหดจัด
ใครจำไรมีจริงใครจำไรมีจริง
อุ้ย มึงเอาเลยเหรอ
เอาเลยฮะเลยอะได้
อ๋อมัน มันได้หลุมด้วยว่ะเออแม่ง
ได้เกียรติ ได้เกียรติหนึ่งในหลุมด้วยสองใบแต่ว่าเกมอะเพราะว่าเอ่อ Phantom Blaster อยู่ในมือใส่หนึ่งใบก็อยู่ในมือ
ใช้คุ้มไหมเนาะแฟนทอมที่ไปซื้อมานี่
ไม่คุ้มแล้วแล้วกูฟอร์ทูแวนนะ
เกิน
เทคนี่เปิดสามใบบนโมสามไม่มีเกียรติหนึ่งอีกเอเวอเรสโมฟรีมีโฟเลย
มีโฟเลย
กูแพ้ตี้แล้วไหวปะ
ไม่ไหวอะแพ้ตีกูอีก
หมื่น
เจ็ดแม่ พอทัน
สิบสามสองขี้
เข้าเลย
สองขี้
เออต้องเข้าการไม่ได้
พลังข้างที่อุ้ย
อยู่ได้เฉยโคตรทุเรศ คีพลังแวน
หมาไหม
โนทิกเกอร์อันนี้ยืนสิบแปด
อันนี้ยี่สิบห้าขอหมื่น
ของหมื่น
ขอหมื่น
หมื่นครับ
เทิร์น
โจการ์ด
เย็ดเย็ด
ไหล
คาเลตมันแรงไปเปล่าวะเลยปะ
เอ้ยเชี่ยคาเลตมันแรงเกินว่ะกูว่า
เราทำ list profile หรือเปล่าขึ้นอยู่กับว่าใครเม้นว่าขอ list profile deck นี้เยอะหรือเปล่า
สกิลความหนึ่ง โซชาร์จไป เชี่ย
สูบสูบ deck นั้นเอาโซไว้ทำอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน ใส่มาว่ามันเทคหนึ่งได้ ข้าง สิบ
สิบห้า
ข้าง
ตัวเก่งนะไม่ให้
คิวพลังข้าง ข้าง ยี่หกเออยี่สิบเอ็ดสามเอ็ด
สามเอ็ด
สามเอ็ด
มึงมึงเอาไปเถอะสามเอ็ดอะ
ผ่านเลย
ชี้กักแดมเหรอ
ไม่ได้กักแดม
มึงกักแดม
อ๋อใช่เหรอ
ไม่ได้กักแดมพอ
ก็เห็นมึงกายมันเก่งไงกูจะตีเลย
แล้วกูจะอะไรทำไมทางนั้นกูไม่ยืนต่อเลย เด็กอะไรนะ
ไลท์เอาฟอนไงคุณ
เพื่อ
ฟอนสองทีไง
เทคนี่ เปิดสามใบโม่ อุ้ยเกรดหนึ่งลงไปสองใบ
คุ้มจังต้องเจ็ดใช่ไหมถึงมันจะงัดได้ไอตัวคาเลตอะเจ็ดปะเจ็ดใช่ไหม
ใช่ เกรดหนึ่งในหลุมมีนี่แล้วได้บวกหมื่น
อ๋อมีตัวนี้เนี่ยครบเจ็ดแล้วเบอร์
ไม่อันนี้ต้องโดนบายก่อน
โอเค
เรียน เป็นนี่เลย <laughs> พอบูทแวนแรงเลย หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น ห้าพัน
สิบแปด
เข้าเลยครับสองที่เข้าเลย
พลังข้าง
ทีนี้อยู่ไม่หยุด สองแดมเนาะ
คิวหมดเด็ก
คีพลังแวน คีพลังแวนสามหมื่น
อันนี้สิบแปดยี่สิบสามสามสาม เอามาห้าพัน
เชียนี่กวนตีนกู
เอามาเอามา
เสร็จ
จบเทิร์น
เทิร์นจั่ว
เทิร์นนี้มีเอาแวนที่ข้างกูไหมล่ะ
แวนตีข้างเลย จะลืม
สามสาม สามสามสองขี้ข้าง
ฟอร์ดแวนดิลืมเลยเล่นยังไงวะแวนการ์ด ผมลืมเลยอะเจฟฟี่ กิวคาร์บัสหนึ่งเปิดเจ็ด หนึ่งสองสามสี่
เล่นไงก็ได้ให้ด้านหลังมีเกรดหนึ่งสามใบอะเมียนยาทำว่า
ห้าหก ไม่มีปัญญา
โห นี่หมดมือ
หมดมือเลย มือเหลือกี่ใบวะสองใบ ตีแวนครับบวกหมื่นสามหมื่นสาม
ทีเดียว
ขี้เดียว เอ้ยสองขี้ขี้เดียวไอ้เหี้ยเลย
ลุกมาก็สามสามเนาะ
ใช่ลูกมาสามสามอ๋อลูกมาสี่สามเอ้ยสามสามใช่แถวหน้าบวกหมื่นสามสาม
ปล่อยก่อน เพราะว่ามันตกหนึ่งที่ดีนะ
เปิดเช็ค เช็คคีแวน
สามขี้เลย
พลังแวนสามคีเลยพลังแวน
พลังแวน อ๋อ
สกิลคาร์เดอร์บัสหนึ่งก่อน แวนสี่สามแล้วนะตอนนี้ ทิ้งมือหนึ่งใบเพราะคลิปนู้นลืมทิ้งมือ ทิ้งไปนี้ไม่ได้ทิ้ง
ไอ้ขี้โกงเจฟทำไมใส่กาดมือเยอะวะ
สี่หมื่นสามสามขี
ยังไม่ชิน สี่สาม
แถวหน้าบวกหมื่นใช่แล้ว
สี่สามเท่า สองลูก
คิ อ๋อนี่
ขี้นู่น
คนนี้สิบสิบห้ายี่สิบห้า มันบวกห้าพันยี่สิบห้าสามหมื่นห้าแวน
สามห้าเอ็นนั้นเท่าไหร่สามสาม
ส่วนนี้สามสาม
สามห้าปล่อย ขี้พลังแวน
สามสามสองขี้
เอ่อยืนขอห้าพัน
เอ้าห้าพันเองเหรอ
ยืนได้สองที
ผ่านเทิร์นครับผม
สุดตัวแล้วอ่ะนี่
สุดตัวละ
เจอฉันเอาจริงบ้างแล้วเนาะ แกงโดนเปลวเพลิงแห่งวันสิ้นใจของฉัน
อุ้ย อุ้ยเซนการ์ดไม่ไหวกับคาเลตหรอ
สังกัดไม่ไหวสักเดียวอะ
เอ้ยเซนการ์ดไม่ไหวคาเลตเฉย ไอ้กูแย่แล้วไอ้สมเพศไอ้เหี้ยมือเหลือห้าใบกูแย่แล้ว
นี่กัน เทค นี่ลงมาเปิดสามใบ เกียรติหนึ่งบวกหมื่น
เกณฑ์หนึ่งบวกมือทุกตัวเลยเหรอมันบอก
ไม่มันบวกหมื่น
อ๋อ เท่าไหร่ครับ อ๋อบิดอ๋อนึกว่าตีบิด
เสิร์ช เจอกูบิด เอาหมด พอ <laughs> ลินเด็ก
โหรีเด็กเฉย เชี่ยมันก็แรงอยู่นะแบบสองขี้ตีงัดไอ้กูก็สองขี้ตีงัดนี่หว่า
เทคเปิดสาม โอ้โมคิสองใบกูจะเหลือเชื่อ
ความจั่วเฉยคุณบายยังนะยังยังไม่บายใช่ไหม
ยัง
ตัวอะไรวะ
ตัวแรง
ตัวอะไรวะ
บวกหมื่นห้า
เมื่อโจมตี ยูนิตนี้จะไม่สามารถโจมตีได้ถ้ามันไม่ดีทายเลยการ์ดใบอื่นจะจำนวนเกรดหนึ่งสามใบมากกว่าโอ้
บวกหมื่นยี่สิบสามแปดพันเอ้ย เออยี่สิบแปด
ยี่แปด
สองขี
ลูกมาเหลือกี่ได
ได้เดียว
ยี่แปดให้ตอนนี้เข้าเลย
แปด
ขี้ขี้ตาย
สองขี
ไอ้เคียสองขี้นี่มาเท่าไหร่นะยี่แปดเหรอ
ยี่สิบแปด
ยี่แปด ไม่มีพีจีอ่ะ ยี่แปดสามแปดสี่แปดสองไดสี่หมื่นสาม
สองไร
สี่สามสองได
โนทิ โอ้โห
เชียโคตรน่าปล่อยเลยแม่ง เราไม่รู้อ่ะเราไม่รู้อ่ะ
นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดใบ
ไป
เจ็ดใบลุก ตีแวน
เข้าเลยครับได้เดียวเนาะ
ไอเดียวขี้ตาย
เท่าไหร่ เท่าไหร่
เออยี่ยี่สาม
ยี่สิบสามสามสามใช่ไหม
ไม่สูงสามสามสามแปดมิตร ห้าพันมิตร
อยากขี้พอโอ้ เกือบปล่อยแล้วกู แรงชิบหายเท่าไหร่นะ
เออนี้หมื่นมันตียี่ห้า
อ่ะฮะ
ยี่ห้าบูทหมื่น
สามห้า
สามห้า
คนเนี้ย
ไม่ได้ทักทิกเลยเนาะ
เออ
เดี๋ยวเชื่อแปดสองสิบหกสิบหกหมื่นหมื่นยี่ยี่ยี่หก
สามหก อ๋อยี่หก คนนี้แรงกว่า
ใช่
ทีเดียว
ที่เดียว ของที่
เท่าไหร่ยี่หก แปด มือกี่ใบครับน้องเจ
สองสี่หกสองสี่ห้าใบห้าใบ ไอ้เหี้ยดูกูโม่ ดูกูโม่ดิ
กูมึงโบ้เลยตีแวนเลย
กูโม่ กูโม่ขี้ไปสี่ใบอะ
สามสามแวนการ์ด
สามเลยเหรอโคตรแรง
ใช่แล้ว นี่ก็มีอะไรเลยมึงลำแค่ตายกูตีเลย
ได้หนึ่ง
ได้เดียว
อืม
เฮ้ย
ไปให้ออกก่อน
เป็นเล่น
ตีนิดเดียวตายไม่รู้อะไปไปออกก่อนดีกว่า
ทิ้งเถอะ
ไม่ออกไม่ออกคือไม่ตายอยู่เดียว
สามสามแถวหน้าหมมือ
เอ่อ พี จี
เฮ้ยพีจีอะไรพีจีอะไร
อ๋อ <laughs> ไม่มีฮะปล่อย หิวรอด
ตายนะ
หิวรอด
ฮิวกูเนี่ยฮิว
ไอสัตว์
หลังนี่ฮิว อุ้ยอุ้ย
พลังแวน
what the fuck
แกมันอ่อนแอจริง ๆ ด้วย คงต้องพ่ายแพ้ใน turn นี้
ไอ้น้อง
แดมหนึ่งอีกแดมหนึ่งชี้ยา
ขี้พลังแวน
อุ้ยยืนสามสาม
ไอ้น้อง
โอ้ my god
มึงคุยแลนไดโก้
คนนี้สิบสามคนนี้อุ้ยคนนี้ยี่สิบสามอุ้ยตีไม่เข้า
แสงสว่างนั่นเหรอ
คนนี้ยี่สิบสามใช่ไหม
เฮ้ย
คนนี้สามห้าไอ้คนนี้ยี่สิบห้าคนนี้สามห้าคนนี้ยี่สิบสามข้าง
เวไดโก้แสงว่างคุยอะไรอย่างเงี้ยอ่อน
สามห้าเชี่ย ขอห้าพัน เอ้ยเดี๋ยวนะมันได้คนนี้ได้ทิกใช่ไหมมันยี่สิบห้าแถวละหมื่นสามห้าสี่หมื่นห้า ถ้าเกิดว่าบวกพลังผิดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ
ยืนสามสาม
โอ้ กากเกินด้วยนะ
เวไดโก้
ผ่านเธอครับน้อง
มึงโดนกู
โดนล้านฮิวเฉยเกินไปวะ
กูไล่ใหม่แล้วมึง
โห อุ้ยเซนการ์ดไม่ไหวกับไอ้นี้หรอไอ้ชี้คาคาเลตจับไรมันเก่งขึ้นหรือเปล่า
บวกหมื่น ขาดจบเลยแข็งแกร่งมากเลย
ตัดสามใบพอ
โหมือกู ไอ้เชี่ยเทคแถวตัวทำไมต้องบังคับโมสามวะกูลงไม่ได้เลย บังคับกดไหมเนี่ย โอ้สามารถส่งแล้วไป เมื่อลงสนามบวกห้าพัน สามารถส่งกูไม่ส่งอันเนี้ย ลงสนามดูการสมัยบนแดง เชียร์คีนี่ไม่คอ <laughs> มาไอ้กรวกฉันจะจู่โจมฉับพลันแล้วนะ ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามได้เดียว
ได้เดี๋ยว
สองได้
ขีพลังไว้ เฮ้ย
มันงัดอยู่ดีเบอร์
อุ้ยบายหนึ่งใบทับเจ็ด
โอเค
สามสาม
สาม เอ้ย ขี้ตาย
ขี้ตาย
ขี้ตายมาดิ
ขี้พลังไอ้กรวก
เย็ดแม่ เย้
เดือดจัด
โนทิก
หิวรอดหิวรอด
ขี้พลังแวน ขี้พลังแวนตาย โอ้สมเพศมันมันสนุกอยู่สนุกอยู่สนุกอยู่เดือดเดือดเดือดโอ้